สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับเมนู สาคูกรอบหน้ากุ้งซอสแกงคั่วกล้วยดิบกับอาจาดสเฟียร์หัวปลีค่ะสำหรับวัตถุดิบที่เรานำมาในวันนี้นะคะก็คือ สาคูต้นค่ะ สำหรับสาคูต้นนะคะ เป็นวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย แล้วเราก็จะมารังสรรค์รสชาติของเมนูนี้นะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ tiparos ค่ะ
ค่ะสำหรับสาคูนะคะ เราก็จะไม่ใส่น้ำตาลลงไปในสาคูค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บรสชาติแล้วก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสาคูเอาไว้ค่ะ หลังจากที่เรากวนสาคูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสาคูไปกรองผ่านน้ำสะอาดเพื่อไล่ความเป็นเจลออก หลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำสาคูที่ได้ไปเกลี่ยลงบล็อกให้บางๆนะคะ แล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 150 องศาเป็นเวลา 30 นาที หรือจนกระทั่งสาคูของเราแห้งนะคะ หลังจากที่สาคูของเราแห้งนะคะ เราก็จะนำไปอบในไมโครเวฟต่อเป็นเวลา 3 นาที เพื่อใช้ทดแทนการทอดในน้ำมันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับซอสแกงคั่วกล้วยดิบของเรานะคะ เราก็จะเลือกใช้เครื่องแกงคั่วปักใต้แท้ๆเพื่อดึงความเผ็ดความหอมที่เป็นเสน่ห์ของปักใต้ออกมาค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่กล้วยดิบปั่นลงไปนะคะ เพื่อทำให้ซอสของเรามีความเหนียวข้นโดยที่เราไม่ต้องเคี่ยวนาน หลังจากนั้นค่ะเราก็จะปรุงซอสของเราด้วยน้ำปลาตราทิพรสนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับซอสค่ะ สำหรับอาจาดสเฟียร์หัวปลีนะคะ เราก็จะเลือกเอาน้ำต้มหัวปลี เพื่อดึงเอาสีสันสวยงามออกมานะคะ เมื่อเราจะหยอดสเฟียร์นะคะ เราก็จะต้องหยอดในน้ำมันรำข้าวแช่เย็นจัดค่ะ เพื่อให้การสเฟียร์ของเราได้รูปทรงกลมสวยเหมือนไข่ปลานั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำกุ้งของเราให้สุก โดยการผัดกับน้ำมันรำข้าวจนพอสุกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงน้ำมันหอยตราทิพรสลงไป เพื่อเพิ่มความหอมให้กับกุ้งของเราค่ะ สำหรับการจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็จะจัดเสิร์ฟคล้ายๆ กับข้าวตังหน้าตั้งค่ะ แต่จะยกระดับความเป็นโมเดิร์นขึ้นมา โดยเราจะวางกุ้งไว้บนแผ่นสาคู จากนั้นราดด้วยซอส on top ด้วยสเฟียร์หัวปลี เป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับเมนูของเรานั่นเองค่ะ